ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอุกกาบาตที่ตกลงมาบนโลกของเรา และภายในอุกกาบาตนั้น พวกเขาพบสารประกอบอินทรีย์ที่ซับซ้อน คล้ายกับสิ่งที่ใช้สร้างชีวิตบนโลกของเรา หรืออาจจะเจอโครงสร้างที่ดูเหมือนเซลล์เล็ก ๆ ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน คุณจะรู้สึกอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คำถามเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยทางวิทยาศาสตร์ ที่จะพาเราไปสำรวจความลึกลับของอวกาศ และความเป็นไปได้ในการค้นพบชีวิตนอกโลก เพื่อที่จะเข้าใจความสำคัญของการค้นพบที่อาจเกิดขึ้น เราต้องย้อนกลับไปดูหลักการพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเสียก่อน สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกของเรา ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียตัวเล็กๆ หรือมนุษย์ที่ซับซ้อน ล้วนมีองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญคือ คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และซัลเฟอร์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า CHNOPS ธาตุเหล่านี้รวมตัวกันสร้างเป็นโมเลกุลอินทรีย์ขนาดใหญ่ เช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และกรดนิวคลีอิก ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์ และทำหน้าที่ต่างๆ ในร่างกาย กรดนิวคลีอิก หรือ DNA และ RNA เป็นโมเลกุลที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นตัวเก็บข้อมูลทางพันธุกรรม ที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ข้อมูลเหล่านี้เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่ใช้สร้างและควบคุมการทำงานของสิ่งมีชีวิต การค้นพบโมเลกุลอินทรีย์ที่ซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรดนิวคลีอิก หรือสารตั้งต้นของมันในอุกกาบาตจะเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่า สสารที่จำเป็นต่อการเกิดชีวิตอาจมีอยู่ทั่วไปในอวกาศ การเกิดขึ้นของชีวิตบนโลกของเรายังคงเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์พยายามไขอยู่ หนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความนิยมคือ ทฤษฎีแพนสเปอร์เมีย ซึ่งเสนอว่าชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกเพียงแห่งเดียว แต่อาจเกิดขึ้นที่อื่นในอวกาศ และถูกนำพามายังโลก ด้วยอุกกาบาต ดาวหาง หรือฝุ่นละอองในอวกาศ หากเราพบหลักฐานของสิ่งมีชีวิต หรือสารตั้งต้นของมันในอุกกาบาต ทฤษฎีนี้ก็จะได้รับการสนับสนุนมากยิ่งขึ้น ลองจินตนาการถึงการทดลองง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้ เพื่อทำความเข้าใจว่าโมเลกุลอินทรีย์สามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร ในสภาวะแวดล้อมที่คล้ายคลึงกับในอวกาศ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นักวิทยาศาสตร์ชื่อสแตนลีย์มิลเลอร์ได้ทำการทดลองที่โด่งดัง โดยจำลองสภาพแวดล้อมของโลกยุคเริ่มต้น ที่เต็มไปด้วยก๊าซต่างๆ เช่น มีเทน แอมโมเนีย ไฮโดรเจน และไอน้ำ จากนั้นเขาได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปในส่วนผสมของก๊าซเหล่านี้ เพื่อจำลองปรากฏการณ์ฟ้าผ่า หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็พบว่ามีกรดอะมิโน ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีน เกิดขึ้นในการทดลองนี้ การทดลองของมิลเลอร์แสดงให้เห็นว่าโมเลกุลอินทรีย์ที่ซับซ้อนสามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ จากสารอนินทรีย์ในสภาวะที่เหมาะสม การค้นพบอุกกาบาตปริศนาที่มีองค์ประกอบคล้ายสิ่งมีชีวิต จะเป็นเหมือนการเปิดหน้าต่างบานใหม่ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจความเป็นมาของชีวิตบนโลก และความเป็นไปได้ในการค้นพบชีวิตนอกโลกมากยิ่งขึ้น นักวิทยาศาสตร์จะต้องทำการวิเคราะห์องค์ประกอบของอุกกาบาตอย่างละเอียด เพื่อตรวจสอบว่ามีโมเลกุลอินทรีย์ชนิดใดบ้าง และมีโครงสร้างที่บ่งบอกถึงการมีชีวิตหรือไม่ พวกเขาอาจจะต้องทำการเพาะเลี้ยงตัวอย่างจากอุกกาบาตเพื่อดูว่ามีสิ่งมีชีวิตใด ๆ ที่สามารถเจริญเติบโตได้หรือไม่ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เราได้เรียนรู้มา สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้มากมาย ยกตัวอย่างเช่น การทำอาหาร การทำความสะอาด หรือแม้แต่การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราสามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบทางเคมีของอาหาร เพื่อเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย หรือใช้ความรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมี เพื่อทำความสะอาดบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ยังช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติได้ดีขึ้น เช่น การเกิดฝน การเกิดรุ้งกินน้ำ หรือการเคลื่อนที่ของดวงดาว เมื่อเราเข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์ เราก็จะสามารถอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ได้อย่างสมเหตุสมผล และไม่หลงเชื่อในเรื่องงมงาย ในอนาคต การสำรวจอวกาศ และการค้นหาชีวิตนอกโลก จะยังคงเป็นเป้าหมายที่สำคัญของนักวิทยาศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้น เราอาจจะส่งยานสำรวจไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่น ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต หรืออาจจะสามารถสร้างกล้องโทรทัศน์ที่ส่งพลัง ที่สามารถตรวจจับสัญญาณของสิ่งมีชีวิตจากดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลได้ การค้นพบชีวิตนอกโลก จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มันจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล และตำแหน่งของเราในจักรวาล นอกจากนี้มันอาจจะนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่ ลองคิดดูว่าถ้าเราพบสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร เราจะสามารถเรียนรู้อะไรจากพวกมันได้บ้าง พวกมันอาจจะมีระบบการจัดการพลังงานที่ยั่งยืน หรืออาจจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าเรา การเรียนรู้จากสิ่งมีชีวิตนอกโลก จะช่วยให้เราพัฒนาตนเอง และสังคมของเราให้ดีขึ้นได้ แต่การค้นพบชีวิตนอกโลกก็อาจจะนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ ๆ เราจะต้องคิดถึงประเด็นทางจริยธรรม ที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว เราจะต้องระมัดระวังไม่ให้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของดาวเคราะห์ดวงอื่น และเราจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม ที่อาจเกิดขึ้นจากการค้นพบนี้ การเดินทางสู่ห้วงอวกาศ และการค้นหาชีวิตนอกโลก เป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นและมีความหมาย การค้นพบอุกกาบาตปริศนาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งนี้ เราจะต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ความคิดสร้างสรรค์ และความร่วมมือ เพื่อไขความลับของจักรวาล และค้นหาคำตอบของคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราอยู่คนเดียวในจักรวาลนี้หรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้น การค้นพบอุกกาบาตที่มีองค์ประกอบคล้ายสิ่งมีชีวิต ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแง่ของการค้นพบชีวิตนอกโลกเท่านั้น มันยังส่งผลกระทบอย่างมากต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับต้นกำเนิดของชีวิตบนโลกเองด้วย หากเราพบว่าองค์ประกอบพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้ง่าย และแพร่หลายในอวกาศ มันก็จะยิ่งสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าชีวิตบนโลกอาจไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากการผสมผสานของปัจจัยต่างๆ ที่เอื้ออำนวยต่อการก่อตัวของโมเลกุลอินทรีย์ที่ซับซ้อน สมมุติว่านักวิทยาศาสตร์ สามารถจำลองสภาวะแวดล้อมในอวกาศได้ในห้องปฏิบัติการ และสามารถสร้างโมเลกุล DNA หรือ RNA ได้จากสารอนินทรีย์ นี่จะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ โดยไม่จำเป็นต้องมีสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นต้นกำเนิด มันจะปฏิวัติความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับต้นกำเนิดของชีวิต และเปิดประตูสู่การสร้างสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์ในอนาคต การค้นพบอุกกาบาตปริศนายังกระตุ้นให้เราคิดถึงความหมายของคำว่าชีวิตอย่างจริงจัง สิ่งที่เรานิยามว่าเป็นชีวิตบนโลก อาจจะไม่ใช่รูปแบบเดียวของชีวิตที่ดำรงอยู่ได้ในจักรวาล สิ่งมีชีวิตนอกโลกอาจมีโครงสร้างทางเคมีที่แตกต่างจากเราอย่างสิ้นเชิง หรืออาจมีรูปแบบการดำรงชีวิตที่แปลกประหลาดที่เราไม่เคยจินตนาการถึง ยกตัวอย่างเช่น สิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนจัดหรือเย็นจัด หรืออาจใช้สารเคมีอื่น ๆ นอกเหนือจากน้ำเป็นตัวทำละลาย การทำความเข้าใจความหลากหลายของชีวิตในจักรวาล จะช่วยให้เราขยายขอบเขตความคิด และเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในการค้นหาชีวิตนอกโลก นอกจากนี้การค้นพบอุกกาบาตปริศนายังมีผลกระทบต่อเทคโนโลยี และการสำรวจอวกาศในอนาคต เมื่อเราเข้าใจองค์ประกอบและกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการก่อตัวของชีวิต เราก็จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่จะช่วยให้เราค้นหาชีวิตนอกโลกได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น เราอาจจะสามารถสร้างเซ็นเซอร์ที่ไวต่อโมเลกุลอินทรีย์ หรือพัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่นได้อย่างอิสระ การสำรวจอวกาศเพื่อค้นหาชีวิตนอกโลก ไม่ใช่แค่การแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของมนุษยชาติ หากเราสามารถค้นพบดาวเคราะห์ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต เราอาจจะสามารถอพยพไปตั้งรกรากบนดาวเคราะห์ดวงนั้นได้ในอนาคต ซึ่งจะเป็นการประกันความอยู่รอดของมนุษย์ หากเกิดภัยพิบัติร้ายแรงบนโลก สุดท้ายนี้การค้นพบอุกกาบาตปริศนา เป็นเครื่องเตือนใจว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยความลึกลับที่เรายังไม่เข้าใจ การผจญภัยทางวิทยาศาสตร์เพื่อไขความลับของจักรวาล เป็นการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งจะช่วยให้เราพัฒนาตนเอง และสังคมของเราให้ดีขึ้นได้ ดังนั้นเมื่อเราได้ยินข่าวเกี่ยวกับการค้นพบอุกกาบาตที่มีองค์ประกอบคล้ายสิ่งมีชีวิต อย่ามองข้ามมันไป เพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ และเปิดประตูสู่โลกใหม่แห่งความรู้และความเป็นไปได้